สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้ก็พักรถอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ เขาทับลานนะครับเขาทับลานนะครับปั๊มน้ำมันเขาทับลานครับผมตอนนี้มาอยู่ที่น้ำพุน้ำพุสวยๆเลยครับเพื่อน น้ำพุสวยๆเลยนะ ครับผม เก็บภาพสวยๆให้ดูครับ ครับน้ำพุสวยมากนะครับเขาทำไว้ให้คน นั่งชมวิวนะครับทิวทัศน์ ข้างๆก็จะเป็นต้นข่อยนะครับใบข่อย ใบข่อยเล็กนะครับเนาะห้ามสูบบุหรี่เขาก็จะมีป้ายไว้ด้วยนะห้ามยืนสูบบุหรี่นะครับผมที่ ที่นักท่องเที่ยวจะมานั่งเล่นดู นั่งเล่นนะครับ ข้างๆก็จะเป็นร้านอาหารนะครับร้านอาหารลูกชิ้นทิพย์ กล้วยทอด อบน้ำผึ้งชาววังนะครับของสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็มี ที่ขายนั่นด้วยนะครับที่ขายอุปกรณ์โซเชียลเนาะ นะครับอนุมะโขงเก็บภาพสวยๆให้ดูครับว่า ภายใน ปั๊มเนี่ยเขาก็มีที่บริการ ดีมากเลยครับผมที่บริการดีมากเลยนะครับ นะครับเนี่ยที่บริการ มีกระเป๋ามี อุปกรณ์ต่างๆของเบตเตอร์เลตเนาะ พักรถแป๊บหนึ่งครับเพื่อนๆพักรถก่อนเพราะว่า วิ่งมาไกลเนาะสามร้อยกว่ากิโลนะครับ สามร้อยกว่ากิโล เก็บภาพสวยๆให้เพื่อนๆเราได้เห็นนะ มี ชมวิวทิวทัศน์เนาะ ภายในปั๊มก็เวลาจอดรถนี่ก็จะมีของกินมีอะไรเยอะแยะเลยเพื่อนๆนะครับมีของกิน มีต้นไม้แบบสวยเลยเนาะคือ ต้นไม้เขาแต่งไว้นะครับ เขาแต่งไว้ นะครับ อยู่อยู่ครับ ครับผม อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเดินเล่นนะครับผม ครับ ต้นไม้ ต้นไม้อะไรไม่รู้วิวสวยมากเลยนะครับ ยืดเส้แข้งยืดขาแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผม มา มาอุดหนุน เอ่อ นะครับ มีให้เห็นนะครับเพื่อนๆ นะครับมีให้เลือกเลย จะเอาแบบไหน นะครับ นะครับจะเอาแบบไหนเขาก็จะมีให้ เสริมความหวานหน่อยครับเสริมความหวานหน่อย เมนู ร้านนมตอนนั้นจะเป็นแบรนด์ของเขานะครับเพื่อนจะเป็นแบรนด์ นะครับ มาส่งลูกค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่ นะครับ ซินซู เป็นแบรนด์เนาะเป็นแบรนด์ของเขา ในที่สุดก็ได้แล้วนะครับ ในที่สุดก็ได้แล้วนี่ครับผม โอเคไปกันเลย ไม่เอาอะไรนะ
อยากเอาอะไรอีก พักรถได้ครึ่งชั่วโมงค่อยไป
เออพักรถก่อน
ยังค่อยไปต่อเพราะว่า
นั่งเล่นอยู่หม้องใดล่ะ
อยากก็เดินไปแถวนี้แหละ
อืม ไป
วันนี้ก็ยาว วันนี้ยาวไปผักไหนผักพี่ดาม ไม่ยาวเลย
ยาวเลยยาวเลยเดี๋ยวขากลับมาจังมาพัก
พอขากลับมาค่อยแวะ อืม
ขากลับมาค่อยมาพัก เพื่อน นั่งกิน ของอร่อยอร่อยก่อนเนาะ อ๋อ เดี๋ยว กินชานมก่อนเพื่อนๆแซ่บๆเนาะ ครับผมเสริมความหวานครับ โอ้สดชื่นเลยเพื่อนๆเสริมความหวาน สดชื่นเลยครับ พักรถสักครึ่งชั่วโมงก่อนทุกๆคน เดินดูลูกชิ้นนะแม่ นะครับ มาดู ของเบ็ดเตล็ด เออแม่ขนมอะไรนะขนมไทย
ไม่ใช่
ขนมไทยสัก
อันนี้วุ้นใช่ไหม
เออนั่นแหละ
อันนั้นจะเป็นขนมชั้นค่ะ
ครับผม
อันนี้เออ จะบอกว่าขนมชั้น
อ่าเลือกเลยหนูลูกจ้ะ
<laughs> ครับผม
เท่าไหร่คะ
สามสิบห้าบาทค่ะสามกล่องร้อย จ้ะหนูเลือกเลยลูก
อร่อยตรงนี้
จ้ะ
<coughs> อร่อย
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม อร่อยอร่อย
อ่าอันนี้สังขยา
สังขยา
เออสังขยา
จ้ะ
โอเคผม อุดหนุนอุดหนุน
มาช่วยคุณยายอุดหนุนเลยค่ะ
ครับ ได้ขนมไทยแล้วครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ขนมไทยด้วยนะครับผม
เริ่มทำ
เออ ครับเพื่อนๆ ได้แล้วครับเพื่อนๆได้อะไรกินๆแล้ว <laughs> นะครับอนุน้องโขงชอบกินของหวานเนาะ ของหวานอย่าง นมเย็นแล้วก็ของหวานเนี่ยนะอนุน้องโขงชอบมากนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับผม